แลี้ยวไปดูเลี้ยวคอนยออะตั้งอ่ะลงตั้งก่อนตั้งก่อนตั้งก่อนตั้งไว้ตั้งไว้ตั้งลงเมื่องขับไปตู้ให้เมื่ออาบน้ำตปเบ้นะเมื่ออาบน้ำเสร็จเห็นบ่โอ้บักง่ายหนึ่งเนาะนี่ลองเลยบักง่ายหนึ่งอ่ะนี่มาจะออกแบบให้ต้องเข้ามาใกล้ๆก็ได้น้องกุณต้องใกล้ต้องเข้ามาพี่เอ๊ะเบิ่ง อะไรนี้บาดเนี่ยกะตอกยังวะกระตอกเอคนเอาคนหนเอาคนคนหินนะคนหินอยู่ตีนเอาคนน้องตุ้ี่าตอ well. กกันกกูน right? ิก่อนนตอกตเชงมบีไปมามาาามนมาาคาาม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 าามา่ามามามลมามกมามา้า่าาอนา ากบา,ากบาากสบายดีแหละสะวัสดีเน้อพ่อแม่พี่น้องเอฟซีที่หักเพลงที่หนาหักของตุสิทธิ์เบิดสุข่สุคนเบิด์ุมองสุบอนบาวา่าอยู่ฝั่งไทยอยู่ฝั่งลาวอะไรอยู่ทางต่างประเทศพี่น้องเนาะแต่ยินดีตอนหักือทุกคนทุก่านเข้าสู่ช่องยูทูบของตุสิทธิ์ปั่นสุกอีกเลยพี่น้องเนาะช่วงนี้กับสิทปั่นแต่ความสุขและกับช่วยเรือเด้อพี่น้องเดินเนาะส่วนว่า ปันความหักยังย hey, ังพี่น้องยังบริษัทท่านไป่เมไหรพี่น้องเนาะอ่าเรื่องสะพานหักยังบริษัทไปมีแต่เป็นสะพานบุญช่องนี่เนาะอ่าเรื่องบุษเเจบุษสาวก็โจโจ้ไอ้ก่อนพี่น้องไอ้เพราะว่ากะคิดว่าเสือก่อนเนาะคือตอนนี้กะตุสชิ์มาอยู่ทางเพื่อนของน้องกุ้งแหละกับน้องก้อยพี่น้องไอ้เนาะคือมาเมื่อวานนี่มาแทเบึงว่าประตูของน้องกุ้งน้องก้อยจักเม็ดจักเม็ดเนาะประตูห้องน้ำนะพี่น้องมันจะเพล่เลย หลังจากนั้นเี่ว่าแทะยังเรียบร้อยเลยกะดุสิ์ก็ได้หาให้ทางทีมงานของสังเก้าลูกๆเพิ่นเห็ดประตูให้พี่น้องเนาะแต่กรเห็ดแบบแก้ไขก่อนเนยพี่น้องเดิมมองงามเหือนอย่างกันจะพึ่งว่ากันพี่น้องเนาะแก้ไขเฉพาะหน้าว่าทางชั้นสเะนะเพราะว่าคนเนี่ยมเข้าไปเลยโบเห็นพี่น้องเลยเาะแก้ไขให้ก้อนพี่น้องเลยประมาณนั้นดิแต่ก็แก้ไขก้อนพี่น้องเนาะแก้ไขก้อนแก้ไขก้อนประมาณนั้นพี่น้องเนาะ คือว่าแก้ไขก่อนเนาะเพราะว่าอืมมันแนมเข้าไปมันเห็นรถได้พี่น้องเขาว่านั่งเห็นบอกมันก็นซื้อบอนเขานังทําธุระอานาพี่น้องโดยเนาะอ่ะก่อนจะเข้าไปบ่งคิปพี่น้องก็ฝากพ่อแม่พี่น้องก็ไ like, ล์กดแชร์กดซับสไครป์บุกขัโฆษณาให้ได้พี่น้องด้วยแล้วก็สำหรับผู้ใดเข้ามาเบ่งคิปนี่ก็ขอยร่ำรวยสุขภาพแข่งแหงพี่น้องมีเงนินมีทองเบอิอสขุขสุขคนพี่น้องเองเนาะอ่ะ ไม่นีดูสิตกับมากระตุมงานเลยเก่าพี่น้องโอเคปะเดี๋ยวเข้าไปโอ้ไปล้มน้ากันพี่น้องไปเบิงน้ากันเนาะอ่าว่าเห็ดออกมาจะโอเคบ่เนาะประตูห้องน้าที่เราเอห็ดมาตอนนี้ก็อยู่ในรถพี่น้องเอยเนาะอ่าดูพี่น้องเอ,อ,องเยอันนี้กะนี่เด็กพี่น้องอ่าประตูห้องน้าเฮาเนาะอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่พี่น้องเอ่า เด็๋ยวจะน่าเจี๋ยลงมาพี่น้องมาสำรวจเบิ่งทางนี้ก่อนเนาะเป็นจังใดพี่น้องอืมมันอันนั้นเบิดงละไรด้อันนี้พี่น้องไอ้เนาะโอ้ไม่อันนี้เพิ่นกันอันนั้นเอาอันนี้เนาะโอ้ยมัดเอาซื่ออันนี้โอ้ยดูเบิ่งพี่น้องเอ้ มัดเอาซื้ออันนี้นี่เชือกสีขาวมัดเอาซื้ออันนี้โอ้สีบุขาดบ่ออันนี้ทั้งรุ่มนี่ก็เอาขีนค้าไว้ซื้อประจักอันนี้เนาะอาก,กูแม่นอลีพี่น้องเลยเอือยากเด้อบาทนียากเด้อรึกษากับตุคํำเมืองก่อนพี่น้องเลยเนาะ อาสบายดีตู้ที่บ่เบิ่งชอของได้ขอลืมเบิ่งอันนี้เ,นเอ่อ่นมัดเอาชื่อได้ตัวนี้นั่นกระมัดแล้วเนาะกระมัดทั้งรุ่มเกาวนี่คำใบชื่นสีอยู่บ่ลองเอามาใส่เบิ่งเนาะแต่ถ้าใส่นี นักเติบได้อันนั้นนะเ,วนเว้วก็เองมรรยุบเบิ้องนอกบาลน้องเพิ่อนชายบานทับให้แบบได้อ้วนเขาแบบแบ้ทามันนั่นแหละเขาก็งัดตัวไม่ออกเลยตปงี้เลยตีตไม่ตีไม่เอ,องก็คือเก่าได้บอกมีโครงไม่อันนี้เป็นโครงดินตีเดือดทึง่งกูเละจับเลยเดือดทึงท่งๆแต่ถทารมแบบนี้มันกับหูปันได้เนาะ<อ>มันชิมยากดีเนาะไปปะไปเดี๋ยว xé nòng cung nòng coi phần nhiều hơn, điều hơn gì không? đâu lại nó à hồi nòng cung điều thân của lông ma đi. long ma đi đứa anh đi thoải bài đi thoải bài đi bất mơ Ủa, sao ấy nòng Phần lông ma này anh nòng này khai lời phải lời khai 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 lời sau Mình về... sao, sau. Hôm sau. Thấy cái ừ. bẻ ao này cho Hả? Có này mặt vay sư. Hả? Đồ thân mặt hẳn. Thân thân cả mặt Thấy phải con mặt. ไม่เท่าเอ่อเชือกมัดไว้ชื่ออะไรกันทั้งลุ่มเก่าก็หินเต็งไว้ชื่ออีบอกอีบอกทไรล่มเลยเดสิติดได้อยู่บ่อสาหนิประตูเขาบ่อประตูเขานักช่ำบานนี่พี่น้องเลยเนาะเบิ่งลองเบิ่งเนาะอ่าเอาเอาลองลงมาดูน้องตุ้มีเอาคนตีกันนั่นเนาะก่อนเด้อด้ยเอ้าบึงนี่ว่าจะซิต ฮะยมมดูแนงติดดังเจ้าตัวคำบ่ก็เจ้าไอ้แนดังเจ้านะแนว่คดว่าเขามีแต่บานประตูแต่ว่าเขามวงกบมันเลยอยากติดยากงนองพอค่อยคิดว่านั่นนะเพื่อนเป็นไหมคือว่าติดแต่เป็นไหมวงกบพอคิดว่า มันทับมันต่อแค่นี้เออแสงจะเห็นแสงสลิดนะตาสิ่งตอนนี้มึงเห็นว่านี่นี่บันพับนี่นี่เห็นว่าบันพับนี่หอยหู้ก็ได้บันพับอันนี้นะเร็วตั้งอลงตั้งก่อนตั้งก่อนตั้งก่อนตั้งไว้ตั้งไว้ตั้งลงเมื่อขับไปตู้เลยเมื่ออาบน้ำะเว้นเนี่ยผมไปอาบน้ำช้าเห็นบ่โอ้บัก่ายหนึ่งเนาะนี่อง่ายง่ายอย่ังนี้ อโอ้สปยฮู้่านี่มเอ้ามันชิ่อยู่บ่กันักนึงอนีาย้รอบ่ก็ได้โอ้บ่ได้ดอกอะนี่บ่้แต่ได้เอาอิงชัยชื่อนะอิงบังื่อองบังเลยรันแต่ว่ามันแห้งแด้มันนักไดน้องพยนยกมาได้เน่ว่าบังลงสีนาแบบเอาอิงใส่กับพาเสือนะ แบบไม่ได้นาะไปลองไปเบ้างดูเอ้ยลองไปปไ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 ปคนเดียวนักรถไหนบ่โอ้ไหนเฉยคิดว่าเป็นกระเทยโบแมนเนาะกระเทยกับแห้งไงกันเนาะพี่น้องเนาะอ่ะเป็นอย่างกับเป็นขอจะเป็นคนดีพี่เนาะบ่ถืงเบื้องอีกปิดบัตรภาพกะมันก็บ่ถึงเบื้องบ่ถึงเบื้องเถื่อเป็นสีหูเนาะกลับกลับกลับกับมุนขึ้นโบแมนกลับในนั้น à lông này lông lông à Long này lông ai lông a long lùng tăng kịch long băng. Có gì kịch băng. tăng nắp borai. Bên lấy chưa borai, hát. Tân nắp bia. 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 Tân này bia. Tân nắp bia. Tân nắp bia. ทอแตกนะเนาะท่อหนำชักเจ้าตั้งกล้องน้องทูบี้ไว้ไหมอยู่นี่ตั้งอยู่นี่เดี๋ยวคอือกล้องให้เจ้าเดีเจ้าไปจับซอยกันได้ๆามตั้งตั้องทูบีกเด้อให้น้องคนมาจับให้ก็ได้น้องกุ้งน้องก้อยน่องกุ้งน้องก้อยมาหนีไปไหมขอใช่ในอีด่าขอใชกินแห้งน่ยจังบาทเอาเจ้าสมาจับกล้องนี่จะย่างมาใช้พพี่ Kong con kong con kong kong à phun kung bung nơi bung nam mung kong without hiding ao kể chuyện mung kong hai long tay hai bung long chiến bung mặt trọn bạc hai kai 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 กะตกเอากอนเอาก้อนหีนเอาก้อนก้อนหินนะก้อนหีอยู่ตีนเอาก้อนนงตุ้ย่อาวัดวตอกเี่กัูใส่นี่ก่อนบอนี่จับไอตอกตัวเชงน้องตุ้ยไปมาเอามาเอาออกก้อนออกกอนเอาทับหัวตุ้กํำก็ได้อตตุ้กขำตุ้กขำขึ้นก่อนอหรือว่านอนลงก่อนก็ได้อพี่พี่ไทยไทยเห็นมันาเห็นหนาสิเดี๋ยวยเข้าไปใกล้กได้ไปเอามาคนตีนะ นี่นี่แฟนน้องตูบี้วะชีพต่อ,ต,อต่อใส่ครึ่งตะชุดเลยต่อม่ไ้นตักล้องหายืนยืนห่างก็ได้ห่างกัได้ระวังในกล้องแน่นลุ่มเนี่ยฮะ <c oughs> จับจุดเียอไรจับจุดเกียจับเจียแน่มึองกล้องแน่มึงข่อยแน่มึงกล้องผม <c oughs> ตอกตอกทังพุณบ่ถึงบ่บ่ถึงหาแน่มองง่อยมีบ่ตัง เออนี่อ่ะตอนนี้มาห้องอีกนี่ฮะดิฮะดิต้องใส่ความชุ่มไงเป็นประโยชน์ตอกเหงหูเก่าวไม่ได้แล้วนี่ตอกรลยตอกเลยมันสิบหักงก็เลยวางแล้วดูสังแค่นี่โอ้โหผาดีชุ่มผาตอกก้อนขันคู่นี่ก็ห้าเนื้นี่มล็กจับบนหูกาไอ้ตุ๊กี้เลยพอมีแล้วมีแล้วเล็กตะปูไปยัดไง โอ้ยักถึงมือเนี่ยเซ็ตๆๆยักคู่น้อมันโอ้บ่ได้บ่ได้คู่ไปเลยไม่ได้เลยพี่น้องสามจีคู่แล้วพึ่มาแล้วนี่ฮะคูโอ้ตอนแรกนะเด้อคอยบอกแล้วนี่ถ้าเช่นอไดรเอาแผ่นเจ้าเพื่อนตอนแรกนะคอยคุ้มคิดค่อยน้องเอาสั่งสีแผ่นเดียวแล้วมาต่อใช่ตอนนี้แม่คอยเอายางออกมาชนีเดลยพอฮุบพี่ตัวนี้พอตัวนี้พีดแล้วพอตีมากแผ่นมากใช่ไหมตอนแรกนั่นะบ่ฟึ่งบ่ฟึ่งบ่ฟึ่งต้องเอาตอกใส่กับไม้เลย ตใหไงนี่แต่ว่าต่อใช้ก็ไม้คือต่อได้แต่ว่าเรามันสีคู่คือเาแล้มันสะครึ่งบบบ่มันบ่ได้อยู่อเสือกมัดเพิ่มเสือมัดเสือมัดใช้คบต่อทงเจ้าประตูเจ้าบันนี้มจิตเจ้าสิต่อใช่ในในอันนี้อาบันพับต่อใช่นี่นี่แล้วนี่นี่แล้วปอยู่บม่ร้องบัอยู่เห็นอะไรหนนังยกเลกกเลืกบ่เห็นมาบังก์ใหญ่หนึ่งเนาะเห็นอะไรบ้านเดียบักเลยนี่่อหน้าคือไอตุ้นไอต้ เราแมงแล้วเราหิดเพื่อนห็ดแหนื่น้ำเลย้างบ่้างจะเชี่ออะไรไปเห็ดไหมไอ้จะเชื่อไปยังดิแางหมดแล้วคือเ้ามช่างเห็ดก็ต้องให้ช่างผู้นั้นเป็นคนแก่ค่อยคิด้านแก้ไปแก้มาดิบอืมเอิญเพื่อนมือเัาจะเียเอาสีแผ่นหนาแผ่นเก้าไม่หน่ะน้องเป็นแผ่นหนาแผ่นเดียวมาปิดหนาหาลูกกับแมาเพิ่งดูแผ่นหนึ่งน่ะ เห็นอะไรจะเห็นอะไรอ่ะเอามาอย่างไรมาเห็ดน้ำน้ำเลย้้มาอตั้งขึ้นตั้งขึ้นตัวตอกตอกตั้งกระซี้ทันีบบอนปัดท้ออกเลยกันไม่ตอกแล้วมาแก้แก้คัดกาวน้องตุ้มตอกข้งเนอะลองย่อขึ้นดูอะย่อขึ้นหมดเอาายอก็ได้จะตอก้วจะตอกด้วยตอกตอกด้ข้างนี้ ตอกทางนี้เวลาด้ทำสิขาวเอาก็จะตอกตัวนี้ตอกใช่ไหมกลางนี uk> uk ่บ uh, uh. ่หักตีเนาะบ่หักเนาะยกตอกเสร็จไม่ได้บ่ลตอย่อเสร็จซึ่งพูมันจะเปิดในบ่ไปเลยบ่ได้ตอกชุดพีตอกชุดพีตอกหนาไม่ได้ชุดเปิดนะครับหาตอกแต่อันเดียวพี่แค่เดียวอ่ะมันชิลุบบ่ตอกค่ะมีแต่สางเราอยู่หรือลาหาตอกสางตอกแต่ท่านกลางก็ได้มันชิลุเลยเนี่ยฮะ Mình chỉ yang bên này nắm, mình gang nào. chỉ thật! bên này bưng càng nào thật! Tóc thật! Tóc thật! Tóc thật! Bỏ thật! bỏ thật! Tóc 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 อขายิบตะปูเออเอาเอาเอาเออมันแม่นแน่มันแม่นแน่นแม่นแน่เออเจ้าจับค้อน่ะเจ้าจับพี่นี่เจ้าจับค้อนนี่เจ้าจะจับใกล้จะจับพี่ลงลงอย่างไรบ้านเอ่ยตกลมไปแล้วนี่สมมติว str ่าเราตอกตอกเชิงเลยแต่กัเพื่อขึ้นขื้นลงเงา มันเพิได้รตังตเออ่าตอกล้มัดเนี้ย่ตอกชั่วทั้งทึ่งเห็ดเกาะเอาเออต่อต่อกาะนั้เดี๋ยวนี้ตอกก่อนเอี๋ยวเดี๋ยวมาโฮมอีกได้ใช่ไหมเนี่ยยูหันก็ได้อยู่หันก็ได้มือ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  มีอยู่ว่ามนี่มันีกัะตอกใช่กระีน้ำกันนะนะตกรถนี่ไม่ไม่เจ้ากบไม่นซีนี่ไม่เดวนี้ไปไปเห็นเาอเฮ้ยจับจับเจ้าจัจับูนี่มอยคจับนอตอต้งเข้าอยู่ปะ เอาเอากลางอีกเอากลางอีกบัดนี้ลองปลาดูมันอยู่บ่บัดนี้อยู่ก็ใช่เชือกมาเอาเชือกเ่าะทางในผมเนาะเชือกต่อข้างในเข้ามันกะเข้าเข้าเนาะหนึ่งกิบ่จะย่ตอกแห้งไดยไม่มันสิรุลงไปพุ่นแล้วค่ะเสร็ตมันตอกแห้งไม่สิรุลงไปพุ่นแล้ว พุกจ้องเดียนนั่นพี่น้องบบได้เด้อพี่น้องเด้อน้ำภาสีเอาภายหย่ามาใส่กับโบได้โค้งมันคุบบ่แหล่พี่น้องเลยคอยเด้อไม่มันลุกไปทั้งหลังเลยเอาพอพอพอเข่าได้บ่อยเหจะลองเข่าด้วย แทงสีเพาแทงสชมุนตืิมมาจักอันนี้ได้แล้วอันนี้ว่าอัดมาเนีอวัดได้ได้ได้บวออัดบ่เอสลองตุ่มลองเข้าไปจะลองเข้าไปเข้าไปเไปข้างหน้ามั้ยอ่ะมันจับตีเลยค่ะอ่าอ่ะป้าป้ามาเนอแตงคันซองอีกเห็นนิหนโอ้โหขับปานั่นก็ไม่แทงตาใช่ไหมเนาะเออแต่เได้ประมาณนี้เดี๋ยวนาะ คือเก่าเลยไว้ตัวนะนะต้องกาะหู้เลยเอาเสื้อมามัดฮะบนเกาะให้ไปไะดาเข่านะเอามา้องพีตะปูโาะหู้เลยก็ตีนกาะแมนเขาก็ทางในพุนเข้าไปทางในพุนก็ทางในน้ำตอกตะปูทางในน้ำ จอแอนเป็นหูจะซื้อ,อ่ะพ่อเอ,เอาข้าวโรตีปูนี่เอาดอกงหญ่นี่จอหน่พ่ได้แล้วพอทุบๆโอ๊ยออมาจาก <c oughs> อกไม่จอกมากแหววแปมีดมะนีมีดบ่ได้แล้วได้แล้ว,ลว,ลวน้ เอาแก้ไขก่อนพี่น้องเอ้ยอะไรๆฉันบล็อกอ,อย่างไรมันมีบ่อ,อทาง,ากงเกาะทางาไหนจ้าตัวเห็ดเนี่ยเกาะทางไหนบ้างนะเ,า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 เากิดอะไรขึ้เต้องฟูซ้าย้อวัดวดาต้องตอกไตบกหากก็ได้หรือว่าตอกเชีก็ได้ตอกรถต,ตัวเร็มซีอูเห็นรถ ่เฮ็ดบ่ได้ไปต้องเอาเมียเด้อบ่ฮักดอกฮักกับบ่เจ็บดอกตอกเลยแต่กระนี้จะไปอาเด็กตอกย่าๆมันเจ็บหลายตอกนะตอกแหฮงว่าสี่นั่นได้มั่นวยนั่นเอ้คอยต่อยตอกบ่เออคอยเฮ็ดคอยเฮ็ดเอาเชียวเอ้าอยู่ๆอาลงเข้าไปก้อก่อนเลยลูกก้อก่อนเลยเอาของน้ำบาเด็ก ก็ได้ยู่อยู่ว่ะฮะก็เพิ่งทำผมันนีแนวก้นี่กระตีพึบึบแนวกลางคืนมันว่าไร้ว่าได้มันมันเบิดการใช้งานแล้วตัวนี้นะได้พ่เห็นอันก็อั้งนอกน้ำไหมนี่ แกร่างบ่อไรเขาเต็มบ่ได้ออกดิบไรเออมาแกตัวทึ่งก็อนนี้บอกก้ออันจระล่มตีพึบเพิ่พิ่อยู่หันนี้นั่นอกกระล่มทึ่งถูกแล้วเออไปหามาหมักนเดี๋ยสตอกสปูด้วยต่ทึ่งนี่แกนี่ตอกเลยตอกลงมือตอกรถอสุดตอกนี่หนีไรอดเข่าวข่าได้อยู่ตีกมัดตอกตอกอยู่นี่ตอกอยู่กลางนี่ตอกนี่ตอกนึง

เอาขึ้นรถบอป้าไปนีก่อนก็ได้เพื่อได้เห็ดเห็นของขั้วเอาไว้ซีแหล่เพื่อได้ลงไปสวรรค์พี่น้องเห็ดเห็นขอกขั้วไม่บเลยืฉอนี่หมดเงินตายเติบพี่น้องนี่นี่ก่อนบานพับมีขนหมดเลยป้านงตุ้มีย่อไปผกไว้ห่มผกอะ

ตั้งขึ้นเอาเนาะตั้งเองใช่นี่แหละบ้กบ่หัวคนนี้บ้าเนาะเนี่ยแต่ลมพัดลมตึมจะว่ายนี่ได้ก่อนเนะาะบ่อได้พี่น้องโค้งบ่อได้เด้อพี่น้องเด้อบ่อได้ก็คือว่าห้องนำ้ำเพิ่นนี่มันเบิดอายุการใช้งานเนี่ยพี่น้องมันไม่มีอ,มอมะ ผมมีวงกบมันมีแต่เฮัทเซียประตูมาใส่เลยเป็นไปเพิ่นก็เพิ่นกับบริเทคานกลางแม่นบริเทคานเลยบริเทฆาดกลางดอกบริเทคานหมดเลยมีแดินฉี่โยดดนไปนี่มันฉี่ผ่านนี่สิคู่ออกเบิดแม่นโค้งไม้เห็นกระดอกบ่แล้วขึ้นไปผมกวบ่ลหัวซักลงมารถน่ะอ่าคือแต่ว่าเฮาตอกแะปูกินนี่ก็มันยังคุบ่ได้พี่น้องเอ้ยแนนโอ้สระราชินี่กันเปิดใหม่หมดเลยพุ่นก็ดีกว่าเนาะมินต่ว่า ลงกระฟุใหญ่เห็ดไม้กับมันเป็นดินเขาดิดเห็ดไม้กันเป็นดินเพิ่นบัดน,นี่เฉยเห็ดบอ่อหรือว่าอ,อะไรอั่าดนี้เนาะมีแต่ช่วงที่ว่าเห็ดเชื่อนอกัสิให้น้องพันอดเอาก่อนเฉิ่อมชามเมรอถว่าเพิน่นน้องพันยูเข่าอันนี้ก็ดนกันยังเข่ามาได้เนาะนนให้พ่นอดเอาเอากัพยายามเร่งห่เนาะ ให้เพิ่นอยู่ประมาณนี้แค่เดือนหนึ่งชองเดือนไปไๆนี่แหละเนาะเขากกำลังเด้งมือกับผู้ใหญ่เพิ่นประสานติดต่อมาอยู่ปะไปทำเข้ามาชื่อน้องเพิ่นก่อนบัตรน้องกุ้งน้องก้อยน้องก้อยน้องกุ้งกุ้งก้อยอาหารลงน้องก้อยน้องกุ้งอยู่ใช่เนาะโอ้น้าเอาไม่ค่อยกินบ่านี่โอ้มาสบายดีไม่เท่าโอ้ลืมตู้ลืมตู้โอ้ลืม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 พี่น้องเกือบลืมเกือบลืม ยายาทยี่าะยาไม่มมตูเเป็นอะไรใครอยู่บ่อเมต้ใครขึ้นบ่น้องก้อยขึ้นไปน,าปน,นัางผู๋่ะอ่าฮ้จะเป็นต่ออ๋อานี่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 กินแล้วละเม็ดเด้อคำผูดใดเป็นก็กินรดยาละเม็ด อยางละเม็ดอยางละเม็ดอ่าเป็นต้อนกุ้งบ้านี้บุญตากแดดไหลเนี่ยจะติดกันอะไรเนาะแลาชิปเม็ดน้องลน1ปเม็ดเลยจักจักเป็นไข่บริปินแล้วเม้ายาแท่นบานนี้ลูกจะไม่อยากได้ ระวังได้กินยานน่ก็เนาะมันแปลงบบได้เด้อไม่ทถาเด้อของน้ำมันแปลงบบได้แล้วมันมันเทมันพังไปแล้วมีแต่ว่าขันทาซูนแห้งนะมันให้ชิคุบดอ่ามันชิคุบดยามันเอาจะ่ายกันได้กันหนึ่งกมีคุสิาคเตอามแต่โอดเอาบัตร เกืียดแล้วเกืียดแล้วอยู่พุ่นแด่อ่าจะเบิ้งนี่เจ้ายังอยากอยู่นี่ห้องน้ำสี่เข่ากันยังบ่มีนี่บ่ได้เลยไม่เท่าเหร่อ่าคับชุมพดว่าสิเฮ็ดให้ไหมกับมันบ่แม่นดินเจ้ามันบ่แม่นดินชูเจ้าแม่นชุมพิ่นไล่นี้ชูเจ้าพัดสี่แยงห้องน้ำกันเนาะแมันบ่ได้เลยเนาะอ่าอืมกัน มักจะแผ่นช่องแผ่นนั่นแหละมะม่วงดอกห้่งเก่าห้องลูกนั่นแหละนี่แดดบัตรเห็ดพุ้นี้จังไปอยู่พุนแม่นอ่าน้องน้องกุ้งน้องเอาน้องก้อยคือปินหลังใหญ่บัตนีลยปิ้นหนาวปี่พราะปิ้นหนาวใส่อ่าผู้ใหญ่เพิ่นพี่เนาะเพิ่นไทยเพิ่นเบิ่งนี่อ่าแดดบ่มันแดดบ่แ่ออย่างที่วัดน้ำเอาะใส่ยันติดวัดน้ำเนาะเป็นวัดเป็นไข่เลย กินยาตัวนี้เถอะกินยาตัวนี้ต้องย่านแบบต้องย่านเพราะว่าเป็นบ้าแล้วเป็นแล้วเริ่มหายใจบ่ออกแล้วปัดนกกระบี่กับเป็นคือกันต้องเป็นแน่เนาะเปลี่ยนอากาศแต่เริ่มเมื่อบุญทักกันไข่ก็ทึกเลยพออากาศมันเปลี่ยนอากาศมันหนาวเนาะแมงก์ทิปหนึ่งแล้วอากาศหนาวทั้งไข่ทั้งไอ้ได้เหตุนี้พอได Ha à, thằng à, này cả sao ai vay đơ? Rồi. À. chỉ à. con đấy bạn đi Rồi sao bài đi nong cung nong coi như Rồi bài đi đơ. anh đơ. สรุปแล้วแปลงบ่ไรพี่น้องมันหกักมันนั่นไป็ลอเด้อพี่น้องเด้ยอยากช่วยเรือเนาะยากช่วยเรือเพื่อนแต่ว่ามาวันนี้น้องกุ้งเป็นไข่บาดนี้พี่น้องเหรเนาะน้องกุ้งก็เป็นไข่อาการยังมีอาการแบบว่าตื่นเต้นแน่นอะพี่น้องปติเนาะเด็กน้อยผเคยเจอแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อเห้เขาแกน้ำกันบางคนก็นตื่นเต้นจะมาก้มหน้าบมกาออกลอกล้องบมกาสู่กล้อง อ้นาะพี่น้องน้องก็มีหลายกรณีพี่น้องไอ้เนาะอ่าน้องกะชิคอยพยายามบอกสอนเพื่อนปรับเปลี่ยนเพื่อนแต่น้ำพน้องได้เนาะอ่ะอย่างไรก็ฝากพี่ฝากน้องเป็นกำลังใจให้น้องกุ้งและน้องก้อยเนี่ยพี่น้องไอ้เนาะฝากก็ไลก์กดแชร์กดซับสไครป์บอกขำโคษณาให้แน่พี่น้องในการทาผูใดอยากสวยเหลือเนาะน้องกุ้งน้องก้อยก็ติดต่อหาตุชิดได้พี่น้องบริสุทอาหารการกินวัตถุเงินคำหรือสิ่งของต่างๆเด้อพี่น้องเดินเดี๋ยวตุชิดก็จะเป็นสะพานบุญให้พี่น้องเอง สำหรับคลิปนี้ทางตุชิดและกะทิงานกระนิฉิคอตุลาพัฒน์อยากให้พี่น้องบอก,กันในคลิปหน้าสิได้ขอกล่าวคำ่าสบายดีพี่น้องสบายดีเด้อ